นี่มาตลาดนัด
ร่วมระเวงสนุกยิ้มแย้มกับวงสหายดนตรีต่อ
ขายเยอะมากเลย
ติดต่อจองสำรองโต๊ะได้ที่ อาจารย์ปราณีเสียงดัง ศูนย์แปด
โรตี
สอง สาม เก้า หก ห้า ห้า สอง หก
ไปทางโน้นลูก
ว่าที่ร้อยตรีจิรเชษฐ์จันทร์สุภาเสนผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำริดวิทยาและคณะครูทุกคน
ขายเยอะแยะมากมาย
มิตรภาพสำคัญ รำลึกนึกถึงกันด้วยแรงบุญ มอบทุนให้เพื่อการศึกษา ติดตรึงตาด้วยนามมุทิตาจิต และพบกัน กับงาน
ค่ะ
วันคืนสู่เหย้าสนามกีฬาโรงเรียนน้ำริดวิทยาบ้านไผ่ล้อมตำบลน้ำริดอำเภอเมืองอุตรดิตถ์วันเสาร์ที่ โรงเรียนน้ำริดวิทยา ติดตั้งระบบไฟฟ้าโซลาร์
นี่ขายแกงนะคะ
ให้นักเรียน และครู มอบทุนการศึกษา
หืม ขายเยอะแยะมากมาย ธัญพืช หืม จ้า ธัญพืช หนูเอาป่ะลูก
ใส่ ใส่ทุกอย่าง อ๋อไม่ใส่อย่างไม่ใส่ไม่ใส่กระเทียม
แม่ไม่กินเหรอ อืม ปูมันสดสด น้ำส้ม หม้อไฟ หมูทอด จ้า ขนมเบื้องผัดไทย กิโล น้ำสมุนไพร น้ำดีโด้ สำเร็จหมูพะโล้ อืม ผลไม้ ฮะ
ใบนี้ใบอะไรคะ
น้ำพริกน้ำพริก
ดีจ้า อร่อย มันมันเหรอ
มันมันเหรอ
มันมันมันเหรอ เออ ไปโรงเรียนหรือเปล่าวันเนี้ย
ไป
เอาแล้วเมื่อวานอยู่ใครอะ
ไปเลย
ยายมา
<laughs>
ใช่หนูเอายายนี่อยู่ด้วย
โอเค อืม ก๋วยจั๊บกระเพาะปลา
ทำไมอยากกินมะม่วง ฮะ
อะไรอ่ะ
เอออยากกิน
อืม มะม่วงยำ อะไรปะ อะไรป่ะลูก
หนูไปเจอสะพานลอยยื่นให้เลย หนูไม่กินเองหรอกยื่นให้เขาอ่ะยื่นให้คน
ขายเยอะแยะมากมาย ปลาแซลมอน ผลไม้ ทุเรียน มังคุด ลองกอง ลำไยเงาะโลละสี่สิบบาทไก่ทอด
ปล่อยแปลเป็ดโกหกตัวเอง
มันทิพย์ ผักสด ข้าวโพดต้ม ขนมเค้ก ยังไงก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ รุ่งนภาแฟมิลี่ทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณค่ะ